การกองทัพบกสนับสนุนอากาศยานช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนำมารักษาตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติสนับสนุนการส่งผู้ป่วยฉุกเฉินโดยชุดปฏิบัติการบินหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดจัดอากาศยานฮอนกฮอนกฮูกททหารสองหนึ่งสองจำนวนหนึ่งเครื่องร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลศรีสังวาลทำการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายนางสุปราณีชัยมณีอายุสี่สิบเอ็ดปีชาวตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอากาศยานยกตัวจากสนามฮอหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปยังสนามฮอชั่วคราวค่ายพระปิ่นเกล้าเพื่อส่งตัวเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงครับ
สำหรับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด กองกำลังนเรศวร ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สาม และศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกค่ะ ก็มีความพร้อมนะคะที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส และมีความพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ